มีหลักธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกัลยาณมิตร ผู้ที่ฝักใฝ่ในธรรมของพระบรมศาสดา เพื่อที่จะนำไปโยนิโสมนสิการ ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม เพื่อถ่ายถอน สิ่งที่เรียกว่าอุปทานความยึดมั่นถือมั่นออกมาจากกายออกมาจากใจ นะ สิ่งที่จะนำเสนอในโอกาสนี้นะเป็น เป็นเรื่องของวิบากกรรม นะวิบากกรรม มันจากข่าวที่กำลังโด่งดังในขณะนี้ นะ นะจึงสามารถนำมาผนวกกับสิ่งที่พระบรมศาสดาได้ตรัสเอาไว้เป็นอย่างดี นั่นก็คือเรื่องของวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย นะ เรื่องของกรรม นะ ที่กระทำโดยเจตนา นะพระองค์กล่าวว่า เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะมีอยู่สามประเภท ก็คือกรรมดำ นะย่อมมีวิบากดำ กรรมขาวย่อมมีวิบากขาว กรรมทั้งดำทั้งขาว นะก็ย่อมมีวิบาก ทั้งดำทั้งขาว นะทั้งสามกรรมนี้ล้วนแต่มีวิบากทั้งสิ้น นะเมื่อได้กระทำโดยเจตนาแล้วนะ ทีนี้ผล ผลของกรรมที่เรียกว่าวิบากกรรมนั้น นะพระองค์ได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเนี่ยเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่าง ก็คือวิบากในทิกธรรม นั่นหมายถึงว่า ได้รับผล ในปัจจุบันนั้นทันควัน หรือว่าวิบากใน อุปปัชชะ ก็คือในเวลาถัดมานะ หรือว่าวิบากใน อัปปะปริยายะ คือในเวลา ถัดมาอีก นะเพราะฉะนั้น เมื่อได้กระทำกรรมไปแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรรมดำหรือกรรมขาว นะหรือกรรมทั้งดำทั้งขาวสลับกันเนี่ย นะ ย่อมมีวิบากของกรรมก็คือผลของกรรม แน่นอน แต่ผลของกรรมหรือวิบากของกรรมนั้น ก็อยู่ที่ ความหนักเบาของการกระทำ นะ ถ้าหนักมากมันก็จะส่งผลในปัจจุบันทันทีนะที่เรียกว่าวิบากในทิกธรรม แต่ถ้า ถึงแม้ว่าจะหนัก แต่มันยังมีวิบากของกรรมดี ที่ได้ทำไปแล้วเนี่ยกำลังให้ผลอยู่ นั้นวิบากของกรรมชั่วก็ต้อง ก็ต้องรอเวลาก็ต้องรอคิว ก็จะส่งผลในเวลา ถัดมา หรือในเวลาถัดมาอีก ดังนั้น คนชั่วหรือคนพาลก็ตามที่ได้กระทำกรรมชั่วไว้แล้ว แล้วก็คิดว่าวิบากแห่งชั่ว ไม่ส่งผลนั่นเป็นการเข้าใจผิด ก็เพราะว่ากำลังเสวยวิบากแห่งกรรมดีที่ได้กระทำมาก่อนหน้านั้น วิบากแห่งกรรมชั่วก็ต้องรอไปก่อน แต่เมื่อใดวิบากแห่งกรรมดี สิ้นสุดลง วิบากแห่งกรรมชั่วก็จะให้ผลทันที นะเราก็จะเห็น เหตุการณ์เยอะแยะที่ปรากฏขึ้นในปัจจุบัน หรือในอดีตก็ตาม ว่าคนชั่วที่ได้กระทำกรรมไปแล้วเนี่ยยังไม่ได้รับผลในขณะนั้น แต่เขามาได้รับผลในเวลาถัดมาหรือในเวลาถัดมาอีกนะเพราะฉะนั้น กรรมชั่ว อย่าทำกรรมดี ให้ทำ นะเพราะว่าไม่ว่าจะดีหรือจะชั่วย่อมมีวิบากทั้งนั้นแต่เมื่อจะทำกรรมแล้วก็ให้เป็นกรรมดีมันจะเป็นวิบากดี นะนั่นเรื่องของกรรม เป็นเรื่องที่ทุกคนจะต้องเข้าใจ กรรมไม่มีตัวตนให้เห็นแต่มันมีจริงนะเพราะฉะนั้นก่อนจะจะกระทำอะไรลงไปเนี่ยพระพุทธองค์ได้ตรัสกับ ราหุลว่า ราหุลกระจกเงามีไว้สำหรับทำอะไร ราหุลก็ตอบว่ากระจกเงามีไว้สำหรับส่องดูพระเจ้าค่ะ ฉันนั้นก็เหมือนกัน เราจะกระทำกรรมทาง กายวาจาใจก็พินิจพิเคราะห์ใคร่ครวญ เสียก่อนที่จะกระทำลงไปเหมือนกับการส่องดูกระจกเงานั่นแหละนะ นี่คือพระสูตรที่มีประโยชน์ที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามนะพระสูตรที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป และที่สำคัญ ให้กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ